เคยได้ยินชื่ออำเภอขามทะเลสอกันไหมครับ เป็นอำเภอเล็กๆครับที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์โบราณครับที่มีประวัติความเป็นมานับร้อยปีเลยทีเดียวครับ เรื่องราวของเกลือที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างน่าสนใจ
เป็นภูมิปัญญาแล้วก็คือเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าให้กับชุมชนของเรา
คืนนี้เราจะไปนอนค้างที่โฮมสเตย์ในอำเภอนี้กันครับ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา โคราชเที่ยวได้ทุกเดือนซีซั่น 4 กลับมาแล้วจ้า เจอแชมป์เหมือนเดิมนะครับ ความพิเศษของซีซั่นนี้อย่างที่บอกครับว่าปกติแล้วผมจะไปแบบ one day trip ครับ แต่รอบนี้เนี่ยผม request เลยว่าขอแบบ 2 วัน 1 คืน แล้วอำเภอที่ผมนึกถึงมากที่สุดคืออำเภอขามทะเลสอ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมมาทำโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนเนี่ยผมก็มาที่ขามทะเลสอครั้งแรกเลยเหมือนกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าที่อำเภอขามทะเลสอเนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโคราช Geopark และนอกจากนั้นวันนี้กิจกรรมของเราเราจะไปที่เด่นเกลือด้วย เขาบอกว่าเด่นเกลือเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอยู่มาอย่างยาวนานกว่า 90 ล้านปี โอ้โห วันนี้เรามีโฮมสเตย์อีกหนึ่งโฮมสเตย์ที่น่านอนมาก แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มทั้งหมดเนี่ยเรามาหากาแฟก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสตาร์ทจากคาเฟ่ก่อน เดี๋ยวเราแวะไปร้านกาแฟร้านหนึ่งหน่อยละกันครับ เขามีชื่อร้านว่า So You House นั่นเองนะฮะ ไป boost energy ก่อน จะได้มีแรงเดินทางไปถ้าพร้อมแล้ว let's go จริงๆ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าที่โคราชเนี่ยมีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ So You House Cafe นั่นเองครับ จริงๆ แล้วผมผ่านบ่อยมาก แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เข้ามา พูดถึงตัวคาเฟ่ของเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ So You House Cafe ดีไซน์ของเขาที่เขาออกแบบร้านมาเนี่ยก็คือเป็นร้านสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นร้านนี้นอกจากจะมีโซนตัวร้านตรงนี้แล้ว ที่คุณสามารถนั่งห้อยขาได้นะครับ เดินทะลุข้ามไปฝั่งนู้นเขาก็จะมีโซนสนามหญ้าครับ ให้เราสามารถมานั่งทำงานพักผ่อนแบบชิลๆแบบนี้ได้นะครับ นี่โอ้โห texture ดีอยู่นะ และนี่คือร้าน So You House Cafe ครับ และก็อย่างที่บอกครับว่าอำเภอขามทะเลสอเนี่ยมีเรื่องราวนะครับของเกลือสินเธาว์โบราณที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายร้อยปีครับและพื้นที่ที่มีแหล่งเกลือเยอะที่สุดก็คือที่ตำบลพันดุงครับและตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่นั่นกันครับ
บ้านพันดุงตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสูงโคราช
อืม อือฮึ
ซึ่งมีโดมเกลือถึง 5,000 กว่าไร่
ครับ
ซึ่งมีหินเกลืออยู่ในหมวดหินมหาสารคาม
อืมอืม
ในช่วงฤดูฝนชุมชนจะทำไร่ทำนา
ครับ อืม
ในช่วงฤดูแล้งน้ำในทุ่งนาจะแห้ง
อืม
เกลือจะขึ้นมาอยู่บนดิน
อื
ชาวบ้านจะนำดินมาต้มเกลือ
ม อืมอืมอืม
พบว่าบริเวณนี้ในสมัยโบราณ มีเกลือเป็นสินค้าในการแลกเปลี่ยนซื้อขายนอกจากนี้ยังมีการประกอบอาชีพปศุสัตว์
ครับ อา อืม
การเลี้ยงวัวนม
อืม
ซึ่งวัวของชุมชนเราให้น้ำนมคุณภาพดี
อืม
โดยเราให้แร่ธาตุแก่วัวคือเกลือ โดยเราจะนำเกลือแผ่นไปให้วัวเลียค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮให้วัวเลียเกลือแผ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่เค็มเหรอเค็มไหม
เค็มค่ะ
เค็มใช่ไหม
เป็นการช่วยที่ทำให้นมคุณภาพดี
อ๋อทำให้คุณภาพดีขึ้นอ้าวงั้นอย่างอำเภอขามทะเลสอถ้าสมมุติเกิดว่าเราจะพูดถึงโคราชจิโอปาร์คนี่คือมีตรงไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ มีที่นี่ค่ะแล้วก็
ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
ใช่ไหมคะและอีกที่หนึ่งคือ
แล้วก็มีเดิ่นเกลือค่ะ
มีทั้งหมดกี่อำเภอคะ
5 อำเภอค่ะมีอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
มี 5 อำเภอ ครับ อืม
อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมือง
ค่ะ
และอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
แล้วอย่างนี้เกลือสินเธาว์โบราณนี้อยู่คู่กับอำเภอขามทะเลสอมากี่ปีแล้วหนูรู้ไหม
มากกว่า100 ปี
มากกว่า100ปีอีกเหรอ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมัคคุเทศก์ตัวน้อยของเราทั้งสองคนมากๆนะครับที่บอกถึงเรื่องราวดีๆที่นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับจากการลุกล้ำของน้ำทะเลสู่การตกผลึกเป็นเกลือที่มีมาหลายร้อยปีครับแล้วอยู่มาถึงตอนนี้ได้เนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่ทำให้ผมได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะขึ้นจริงๆนะครับเรื่องของเกลือยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเราได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาครับว่าเขาทำกันยังไงแต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปนะครับเดี๋ยวแชมป์ขอแวะเอาของไปเก็บที่พักแป๊บหนึ่งครับที่โป่งบุรพาแคมปิ้งแล้วหลังจากนั้นเราจะไปต่อกันที่เดิ่นเกลือพันดุงครับ มาครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โป่งบุรพาแคมปิ้งนะครับ
โอ้โห โป่งบูรพาแคมปิ้งผมจะบอกว่าเดินทางมาทางเข้าจะแบบดินแดงเยอะนิดนึงช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
ครับผม
ช่วงนี้หน้าฝนแต่แบบโอ้โห
อาจจะลำบากนิดนึง
พอเข้ามาเจอบรรยากาศนี่คือหายเหนื่อยเลยครับพ่องั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระเป๋าเข้าไปเก็บในห้องของผมก่อนนะครับขอบคุณนะครับพ่อ
ครับ ยินดีครับ
และนี่คือห้องพักของผมในคืนนี้นั่นเองนะครับที่โป่งบูรพาแคมปิ้งครับวันนี้พ่อจัดเป็นแบบบ้านไม้ไผ่เอาไว้ให้ซึ่งบ้านไม้ไผ่เนี่ยเขาก็จะมีพัดลมให้1ตัวมีชั้นวางของให้มีโคมไฟให้นะครับคือบ้านน่ารักมากแล้วก็มีห้องน้ำให้ในตัวด้วยและวันนี้ครับผมซื้อแพ็กเกจโฮมสเตย์ในราคา650 บาทต่อคนย้ำเลยนะครับว่าราคา650 บาทต่อคนครับจะได้อะไรบ้างได้ที่พัก1คืนครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่วิสาหกิจชุมชนเกลือสินเธาว์พันดุงครับอย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าที่โป่งบูรพาแคมปิ้งที่นี่นะครับบ้านไม้แห่งนี้เนี่ยเขานอนได้แบบ2ห้องนะห้องหนึ่งก็คือ2คนอีกห้องหนึ่งก็คือ1คนและลานที่เห็นตรงนี้ครับคือลานกางเต็นท์นั่นเองครับเขามีด้วยกันทั้งหมด3ลานครับแต่ตรงนี้คือลานใหญ่เลยแล้วนอกจากนั้นในนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้เราได้ทำกันทั้งขับรถ ATV ทั้งพายเรือคายักนะครับแต่เดี๋ยวผมกลับมาทำกิจกรรมอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้บ่ายโมงพอดีเดะเรามีนัดกันที่เดิดเกลือเอาไว้อยู่ครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแชมป์จะไปทำอะไรที่นั่นไปดูกันครับ เอาละครับตอนนี้ออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังเดินทางไปที่เด่นเกลือครับซึ่งผมเคยไปมาแล้วนะอำเภอขามทะเลสอที่นี่แหละครั้งแรกเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้แล้วก็ลองทำแบบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในระหว่างนี้เดินทางไปเจอแม่ๆที่เด่นเกลือก่อนเลยแล้วกันครับ กลับมาอยู่ที่เดิมฮะหลังจากห่างหายไป2ปีครับและยังเจอกับพี่สาวสุดสวยพี่ติ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหพี่ติ๋มดูแบบว่าเป็นโซนต่างๆที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ว่าเมื่อ2ปีที่แล้วที่ผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหตอนนั้นคือร้อนมากตอนนั้นช่วงที่แบบอากาศร้อนๆเนี่ยขี้กระทาจะเยอะมากงั้นเดี๋ยวต้องถามพี่ติ๋มนิดนึงครับว่าประวัติความเป็นมาจริงๆแล้วเกลือสินเธาว์นี้อยู่คู่กับที่อำเภอนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อ อยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะเป็นร้อยๆปีอะค่ะ
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย
ขั้นตอนการทำเกลือสินเธาว์จริงๆนั้นคือต้องเริ่มจากขั้นตอนแบบไหนก่อนครับ
อ๋อ แรกเริ่มนะคะก็คือการขูดดินค่ะหน้าดินอ่ะ
ครับ ครับ
ที่นี่จะเรียกว่าการขูดขีกระทาแล้วก็นำขีกระทาที่ได้มาใส่รางต้นตาล
ครับผมก็คืออันนี้
จ้ะ ก็คือตัวนี้ใช่ค่ะก็คือต้นตาลที่ต้นตาลธรรมชาติอะเนาะ
ครับ ครับโอ้ยแล้วอย่างนี้ช่วงหน้าฝนทำไงอะครับ
ช่วงหน้าฝนก็คือจริงๆอ่ะแม่ต้มเกลือก็ช่วงนี้จะทำนากันเนาะจริงๆจะทำช่วงหน้าแล้ง มกรากุมภามีนาเมษาพอถึงฤดูการทำนาแม่ก็จะไป
ครับ ไปทำนา
ทำนาจ้ะแล้วคราวนี้เวลาหน้าฝนเนาะก็คือเราขูดหน้าดินไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าดินอ่ะจะซึมเกลือจะซึมลงเนาะจ้ะเขาก็เลยไปทำนากันก็คือเป็นอาชีพเสริมเวลาช่วงหน้าร้อนจ้ะ
ครับ หน้าร้อนหน้าร้อนก็คือถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ทำนาก็มาทำนี่แหละเกลือสินเธาว์กัน
จ้ะ มาทำที่เนี่ยใช่ค่ะเพื่อเป็นอาชีพเสริม
งั้นเดี๋ยววันนี้ให้พี่ติ๋มพาผมไปดูขั้นตอนการทำหน่อยละกัน ตอนนี้ขั้นตอนแรกของเราตรงนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเตรียมเหมือนไส้กรองคือต้นตาลจริงๆที่สามารถทำได้หลายอย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะนอกจากเป็นเรืออีโปงแล้วก็คือหลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็มาทำเป็นรางต้นตาลกรองเกลือ
ผมเคยพายเรืออีโปงผมจำได้เลยโอเคขั้นตอนตรงนี้คือเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับตัวกรองตัวนี้
อ๋อจ้ะก็จะมีไม้ไผ่นะคะ
ครับผม
ตัดเป็นซีกๆเนาะแล้วมาเรียงเป็นลูกระนาด
ครับผม
2แล้วก็เราจะเอาหญ้าคานะคะหญ้าคาตากแห้งมาอยู่ชั้นที่2ค่ะ
ครับ นี่ อ่ะฮะ
ชั้นที่3ก็จะเป็นแกลบดิบ
ครับผม
จ้ะชั้นที่4ก็จะเป็นทรายหยาบค่ะ
ทรายหยาบ
ค่ะแล้วชั้นสุดท้ายก็คืออีขีกระทาใช่ค่ะ
ฮะแล้วหลังจากพอเราได้น้ำออกมาเสร็จปุ๊บเราไปตรงไหนต่อฮะ
เราก็ทดสอบความเค็ม
ด้วยการชิม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อด้วยการไหนครับ
ที่นี่มีภูมิปัญญาก็คือเราใช้กิ่งพลูของที่เนี่ยค่ะวัดความเค็มบ่อจ้ะ
อ่าฮะ ครับ อ๋ออันนี้เหรอครับคือหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราจะไม่รู้ว่าอันไหนคือเค็มหรืออันไหนคือไม่เค็มเพราะฉะนั้นเราจะเอากิ่งขู่นะฮะใส่ไปพร้อมกันแบบนี้
ค่ะ
ตุ้มอันนี้เค็ม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแสดงว่ายังไม่ได้ที่
ใช่ค่ะ
ก็จะจมไปแบบนี้
จ้ะ
เราก็เอาน้ำอันนี้
ใช่
ไปทำอะไรต่อฮะ
ใบต้มในกระทะต้มเกลือจ้ะ
ไปต้ม แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่คุณแม่ทำอยู่
ที่คุณแม่ทำอยู่
พอได้ออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบขาวๆ
ขาวๆค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจากดินกลายเป็นเกลือมันมาจากดินที่เราขูดขึ้นมาเนาะจากหน้าดินเนาะเราผ่านกระบวนการกรองเป็นภูมิปัญญาแล้วก็คือเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าให้กับชุมชนของเรา
ครับ ครับ ตรงนี้คือทำอะไรครับพี่ติ๋ม
เกลือหัวค่ะ
เกลือหัวเกลือหัวเขาเอาไว้ทำอะไรอะครับ
ค่ะ เอาไว้สมัยก่อนอ่ะเอาไว้ผสมเครื่องยาจีนค่ะ
โอ้โห ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าเกลือหัวเขาหน้าตาเป็นแบบนี้เอาจริงๆนะวันนี้เนี่ยผมได้ลองลงมือทำแล้วต้องบอกว่ากว่าจะได้มาใช้เวลาทำนานมากจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะที่ผมได้มาที่นี่นะครับส่วนวิธีการทำนะฮะก็คือแม่ๆเนี่ยเขาจะเอาดินเหนียวครับไปปั้นเป็นหม้อก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เอาไปเผาครับให้กลายเป็นภาชนะแล้วเราก็นำน้ำเกลือเนี่ยที่ต้มมาหยดใส่หม้อหลังจากนั้นก็เอาสาครับเกลี่ยปิดปากหม้อนั่นเองพอแห้งเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ออกมานะครับเป็นเกลือหัวแบบนี้เลยฮะมันจะมีความแข็งแบบนี้นี่แหละผมจะบอกเลยนะครับว่าที่นี่ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยครับที่ทำเกลือหัวกันอยู่ณตอนนี้ อันนี้คือสำเร็จรูปเลย1หัว100
สำเร็จแล้วจ้ะ
บาท
ค่ะค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วถือว่าถูกด้วยซ้ำไปเพราะกว่าจะได้มาแต่ละหัวนี่ใช้เวลานานมากใช้เวลานานมากและคือถ้าสมมติเกิดว่าคุณไม่มีประสบการณ์เนี่ยผมพูดเลยว่าไม่สามารถทำได้แน่นอน แต่ละอำเภอเนี่ยเขาจะมีของดีของเด็ดของขึ้นชื่อไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่อย่างที่นี่เนี่ยที่อำเภอขามทะเลสอนะวัตถุดิบในชุมชนของเขาที่เขานำมาต่อยอดเป็นสินค้าเป็นภูมิปัญญาที่ตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอก็คือเกลือสินเธาว์นั่นเองครับที่ชาวบ้านเขานำมาต่อยอดครับทำเป็นสินค้าได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวที่เห็นเนี่ยก็คือมีเกลืออโลมาครับซึ่งขั้นตอนการทำก็คือเขาก็จะนำเกลือสินเธาว์เนี่ยนะมาเสร็จปุ๊บหลังจากที่พร้อมขายเราก็นำสีมาหยดครับว่าเราอยากได้เป็นสีอะไรหลังจากนั้นครับนำกลิ่นหอมๆอโลมาซึ่งมีให้เลือกหลากหลายกลิ่นมากๆหยดลงไปคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันครับแล้วก็มาใส่ถุงใส่ภาชนะพร้อมให้ทุกท่านที่มาเยือนได้นำกลับบ้านนั่นเองนะครับน่าสนใจใครมาแล้วต้องลองเวิร์กช็อปนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำสปากันด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวให้พี่ปูพาผมไปทำสปาต่อเลยแล้วกัน
ได้เลยวันนี้เห็นทำกิจกรรมหลายอย่างเนาะ
โอ้โหวันนี้คือ
เมื่อยไหมคะเมื่อยไหม
เดินแบบตั้งแต่ขับรถจากกรุงเทพมาแวะคาเฟ่ใช่ไหมฮะแล้วก็เดินทำนู่นทำนี่ตอนนี้รู้สึกแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆเลยทีเดียว
เออ อ่า อ๋อดีมากเลยค่ะเดี๋ยวพี่พาไปเพื่อสุขภาพเนาะเราไปทำสปาเกลือกันค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับ โอเคไปครับ
ค่ะใช่ก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีก็ได้10 ถึง15นาทีก็ได้
สบาย 10 นาที ครับผมซึ่งในระหว่างนี้แล้วก็คลึงเหยียบลูก
ค่ะ แล้วก็ ค่ะก็อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะของแต่ละท่าน
ไปได้ด้วย แล้วแต่สะดวกเลยหรือว่าจะแช่ไว้เลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
โหสบายมากเลยอ่ะเข้าใจเลยว่าทำไมแบบผู้หญิงบางคนชอบแบบกลับมาถึงบ้านแล้วชอบแช่น้ำอุ่น
อาใช่จริงๆแล้วการแช่เท้ามันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าคุณอยากมาแบบแชมป์เลยก็650 บาทเท่านั้นได้นอนโฮมสเตย์นะครับได้มาเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมต่างๆแหล่งศึกษาข้อมูลต่าง
ใช่ แล้วเมื่อกี้ทำสปาเสร็จแล้วจบการสปาด้วยการดื่มชาใบขลู่ค่ะ
ๆครับ แม่
ที่เราพูดนะคะแล้วก็มีขนมของว่างเป็น
นี่แหละนี่แหละ ฮะ
หมี่อ่อนสอดไส้ก็เป็น ขนมที่เป็นภูมิปัญญาของอำเภอขามทะเลสอเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ
ต้อง2ชิ้น อร่อยครับ
ใช่ไหมคะ
อร่อยมากฮะนึกถึงแบบเส้นใหญ่
อ๋อ
ราดหน้าที่เรากินแล้วมันจะมีความหนึบๆแบบนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้ความเค็มของมะพร้าวบางคนเนี่ยผมกังวลว่าพอดูรายการของเราเสร็จปุ๊บแล้ว
อา อ๋อ
walk in มาเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะก็อยากจะขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่าการที่จะเข้ามาในกิจกรรมที่ร่วมกิจกรรมกับของเราในวันนี้นะคะเส้นทางวันนี้เนาะ
จ้ะ ครับ ครับผม
ก็คืออยากให้ inbox เข้ามาก่อนนะคะเพราะว่าท่านก็จะได้เจอกิจกรรมต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าท่าน walk in เข้ามาเนี่ย
ครับผม อืม
เอ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนเลย
อืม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 
อย่างนั้นนะคะเราต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาได้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
แล้วก็การทำของคนที่นี่เขาก็ทำในช่วงโดยเฉพาะฤดูแล้งเนี่ยค่ะอย่างเช่นหน้าแล้งก็ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะธันวาอะไรอย่างเงี้ยมกราก็ยังเข้ามาได้ที่มันไม่มีฝนค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วใช่แล้วหรือว่า inbox มาหาก่อน
เพราะฉะนั้น มา ใช่คือจริงๆแล้วมาได้ทุกเดือนอย่างที่บอกนะคะแต่ว่าขอให้
อืมอืมอืม
inbox เข้ามาก่อน
ครับผมโอเคขอบคุณพี่ปูมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเช่นเดียวกัน
จบไปเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ของเรานะฮะก็คือแชมป์ได้พาไปที่ศูนย์การเรียนรู้เนาะแล้วก็มาที่เดิ่นเกลือนะฮะเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมฮะถ้าสมมติเกิดว่าใครอยากตามก็ตามมาได้เลยคุณได้เจอแบบนี้อย่างแน่นอนแต่ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะว่าถ้าสมมติเกิดอยากจะมาเนี่ยลอง inbox มาก่อนแต่ตอนนี้ยอมรับตรงๆหิวมากแล้วก็ผม request กับทางที่พักเอาไว้ว่าคืนนี้ผมอยากกินหมูกระทะแต่ย้ำเลยนะว่าหมูกระทะนี้เราต้อง add on ราคาเพิ่มจากราคาปกติที่เราจ่าย650ในการนอน2วัน1คืนแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหมูกระทะกับบรรยากาศวิวสวยๆของที่พักเราในค่ำคืนนี้จะเป็นไงบ้างไปเจอกันครับ และตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่คนไทยชอบที่สุดนั่นคือหมูกระทะนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไว้เลยครับว่าสำหรับใครนะที่มาที่พักแห่งนี้แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยไม่อยากที่จะทำอาหารเลยไม่ยากเลยครับที่นี่คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารอร่อยมากและถ้าสมมติเกิดว่าต้องการเมนูพิเศษแบบหมูกระทะแบบแชมป์นะสั่งได้เลยออเดอร์ได้เลยในเซตนี้มีอะไรบ้างผักครบ5หมู่อย่างแน่นอนมาครบเลยทีเดียวผักถาดใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับหมูจานใหญ่ๆแบบนี้และน้ำจิ้มเด็ดๆแบบนี้อิ่มแน่นอนแต่อย่างที่บอกครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอ้โห ดี ดีหมูร้อนๆบรรยากาศฟินๆแบบนี้แต่อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าสมมุติเกิดว่าใครมาที่นี่แล้วสายแคมปิ้งอยากเอาอาหารสดจากข้างนอกมาแล้วมาทำที่นี่คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอฝากท้องทุกมื้อไว้กับที่พักแห่งนี้แล้วกันย้ำเลยนะฮะ650 บาทกับกิจกรรมแบบจัดเต็มแบบแชมป์ห้องพักนอนสบายๆแบบนี้พร้อมกับเมนูสุดฟินแบบนี้จัดได้เลยนะจ๊ะไปกิน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับตอนนี้นะฮะตื่นเช้าแบบนี้กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยครับที่โป่งบุรพาแคมปิ้งนั่นเองฮะและตอนนี้เซตอาหารเช้าอยู่ตรงหน้าแชมป์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับมีกาแฟ drip มีโจ๊กหมูเด้งมีปาท่องโก๋แล้วก็มีไข่ลวกนั่นเองนะครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้แชมป์ขอเติมพลังก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่โป่งบุรพาแคมปิ้งกันครับ พ่อครับพริกไทยหมดครับอ๋อมันแข็ง ไม่ใช่ยังไม่ได้เปิด <laughs> ตัวแชมป์เองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสตื่นเช้าๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับตื่นมาเจอกับบรรยากาศธรรมชาติดีๆแบบนี้ได้ยินเสียงนกร้องผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือที่พักที่แบบสงบมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับสำหรับใครต้องการพักผ่อนแบบเต็มที่แบบแชมป์นะ ผมเซตเก้าอี้ไว้2ตัวเพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะชวนน้องเฟิร์นนะครับพิธีกรสาวสุดสวยคนโคราชอีกหนึ่งคนมานั่งแคมปิ้งกับผมด้วยนะตรงนี้แต่บังเอิญครับน้องดันติด on tour โปรโมทเพลงซิงเกิลใหม่ของเขานั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาแถวนี้เอาละกันสักหนึ่งคนมานั่งแล้วก็พาเราร่วมทริปกิจกรรมในรอบนี้ครับ ซึ่งคนนั้นก็คือพ่อเจ้าของรีสอร์ท <laughs> ฟึบเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่แกรนด์แคนยอนแห่งขามทะเลสอเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณพ่อเจ้าของที่เขาบอกครับว่าแกรนด์แคนยอนแห่งนี้นะครับสร้างโดยฝีมือมนุษย์แต่สร้างสรรค์โดยฝีมือธรรมชาตินั่นเองครับทำไมถึงสร้างโดยฝีมือมนุษย์ก็เพราะว่าความสูงของพื้นที่จริงๆแล้วฮะเห็นต้นไม้ต้นนู้นไหมคือจริงๆมันสูงขนาดนั้นเลยครับแต่ว่าเราก็ขุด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 เอาดินออกครับแล้วเราก็ได้รับการรังสรรค์จากธรรมชาตินั่นคือน้ำฝนนั่นเองครับเลยได้ออกมาเป็นแกรนด์แคนยอนแห่งขามทะเลสอนั่นเองต้องมาให้ได้เลยนะฮะอีกหนึ่งจุดครับที่ถือว่า unseen สุดๆเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าที่โคราชอำเภอขามทะเลสอสามารถปลูกต้นอินทผลัมได้เหมือนกันนะโอ้โหจะบอกว่าที่สำคัญคือลูกดกมากนะครับแต่ก็อย่างที่พี่สุพจน์บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าสมมติเกิดว่าใครอยากมากินสดๆจากต้นให้มาช่วงประมาณเดือน 7 และเดือน 8 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าอินทผลัมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่สามารถสร้างรายได้หลักๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดโคราชได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผลอินทผลัมนะครับถือว่าเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ พ่อครับนอกจากตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมี location ต่างๆ กิจกรรมต่างๆ แล้วมีอะไรอีกไหมฮะนอกจากมีต้นอินทผลัมแล้ว
ก็ตอนนี้เรารวมกลุ่มกันนะครับเอาเพื่อนเพื่อนพี่น้องในหมู่บ้านนะครับมารวมกลุ่มกันเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปแหนมหมูห่อใบตองนะครับใช่ครับ
ครับ กับแก้มชั้นเลิศเลย
เอาไปแปรรูปได้หลายอย่างเลยครับ
โอ้เปรี้ยวปากเลยงั้นเดี๋ยวให้พ่อพาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะต้องดื่มกับเครื่องดื่มเย็นๆไป
ครับผม
น้ำเปล่านี่แหละไป กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปโคกหนองรังนะครับนี่แม่กลุ่มเรารวมตัวกันมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก็ประมาณวันที่ 24 กุมภาค่ะ
24 กุมภาปีนี้เลยแล้วเวลาขายนี่คือขายยังไงครับแม่
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ตอนนี้เราราคาโปรโมทนะคะ 6 อันนะ50 บาท
6ชิ้นอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี้ย
ค่ะ 6 ชิ้นเนี่ยค่ะ
50 บาทเท่านั้นนี่จริงๆแล้วถือว่าถ้าคุณมาโป่งบุรพาแคมปิ้งเนี่ยมื้อเย็นคุณสามารถ
ค่ะค่ะ แคมปิ้ง
request กินได้เลยเนาะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
อยากกินกันแบบยังไงจัดได้เลย
สดสดจัดได้หมดค่ะ
สดๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อแบบนี้คุ้มกว่าชุดใหญ่1ชุดใหญ่ฝากคุณแม่ชุดเล็กฝากกิ๊กโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
สดสดค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับไป
อ๋อ มีกิ๊กแล้วอุตส่าห์หลงว่าหล่อ
ถือว่าเป็นการกลับมาแบบยิ่งใหญ่ครับของโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนซีซั่น 4 นั่นเองนะครับและนี่คือ1อำเภอครับที่ผมหลงรักมากที่สุดนั่นคืออำเภอขามทะเลสอนั่นเองนะครับตอนเช้าเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าใครตามแชมป์มาตั้งแต่แรกก็จะเห็นเลยฮะว่าเราไปที่คาเฟ่ก่อนไปดื่มกาแฟฮะชาร์จพลังให้กับตัวเองก่อนหลังจากนั้นครับช่วงสายๆเราไปที่ศูนย์การเรียนรู้โคราชจีโอพาร์คนั่นเองนะครับเราก็ได้ไปรับความรู้ต่างๆจากน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เลยนะหลังจากนั้นครับเรามาเช็คอินกันที่นี่โป่งบูรพาแคมปิ้งนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากฟินสุดๆพอหลังจากที่เราทำกิจกรรมได้เอากระเป๋ามาเช็คอินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราไปที่เด่นเกลือนั่นเองครับที่นี่เนี่ยผมได้กลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยรอบนี้ก็เหมือนกันครับและนอกจากนั้นผมยังได้มีโอกาสไปสปาเกลือด้วยโอ้โหฟินสุดๆบอกได้เลยว่าฟินสุดๆใครยังไม่เคยลองนี่อยากให้ลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบผมนะครับแล้วหลังจากนั้นครับตอนค่ำๆบรรยากาศหมูกระทะตรงนี้เลยชิลๆแบบนี้ครับแล้วผมจะบอกว่าอาหารอร่อยมากอร่อยเลยไม่ต้องแวะหาซื้อนะฮะมาที่โป่งบุรพาแคมปิ้งมาแต่ตัวกับหัวใจมาพักผ่อนมาเปิดสมองชาร์จพลังให้เต็มที่อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างครับย้ำเลยนะครับว่าทริปทั้งหมดนะฮะที่ผมไปทำมานะครับราคาต่อหัวอยู่ที่650 บาทเท่านั้นนะครับคุณจะมาคนเดียวก็ได้คุณจะมาเป็นคู่ก็ได้หรือว่าคุณจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็สามารถมาได้ราคาเดียวเลยครับ650ถ้าต้องการอาหารเพิ่มเติมสามารถ add on ราคาแล้วก็แจ้งกับคุณพ่อคุณแม่เจ้าของที่พักแห่งนี้ได้เลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแนะนำเลยนะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเขามีห้องพักหลายๆห้องให้เราได้เห็นกันตรงนี้แล้วเขามีลานกางเต็นท์ด้วย ให้ลองทักมาที่เพจก่อนซึ่งเพจก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถทักมาได้เลยนะครั้งหน้าผมจะพาไปที่อำเภอไหนติดตามให้ดีแล้วกันครับกับโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนไปก่อนสวัสดีครับ